JK ชูดังเทพนิยาย มินามิโนะยอดเยี่ยมดิอาซประเดิมสวย เอเลียตจำตัดเกตข้างลิเวอร์พูลทุบคาร์ดิฟซิตี้ ตัดเกณฑ์นักเตะลิเวอร์พูลเกมเปิดบ้านทุบคาร์ดิฟซิตี้ทำผลงานได้ดีหลายคนโดยเฉพาะลุยดิอาซและฮาวิเอเลียต2ตัวสำรอง และทาคุมิมินามิโนะ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงเดินหน้าเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกเอฟเอคัพได้สำเร็จหรือรอบที่ 5 หลังจากที่เปิดรังแอนฟิลด์ชนะคาร์ดิฟซิตี้ 3-1 ในการเล่นรอบที่ 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลครับก็ได้เปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้ในรอบต่อไปอีก ส่วนคะแนนการเล่นของนักเตะหงส์แดงแต่ละคนในนัดชนะคาร์ดิฟซิตี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ จวดพี่น้องจวด โอ้ยเล่นดีกันสุผูสุพ้นครับ เริ่มต้นกันที่เควินเคลเลอร์ได้รับไป 6 คะแนนรอดตัวจากการโดนใบแดงในช่วงต้นครึ่งหลังหลังจากออกมาตัดบอลในนอกกรอบเขตโทษ ส่วนลูกที่โดนยิงนะครับไม่สามารถเซฟได้เพราะโดนซัดจ่อๆเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับไป 7 คะแนนยังคงมีประสิทธิภาพในการเติมเกมบุกและเป็นคนแอสซิสต์กับดิโกโจต้าโขกนำ 1-0 ในนาทีที่ 53 อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป 6 คะแนนดูยังยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีในบางจังหวะและเกือบที่จะทำเสียจุดโทษในครึ่งแรกก่อนที่ครึ่งหลังจะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้บ้าง เวอร์กี้ฟานไดได้รับไป 6 คะแนนเริ่มต้นเกมยังดูขาดความเร็วและออกอาการหงุดหงิดจากนั้นก็เริ่มกลับมาคุมแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งขึ้น คอสตัสเซมิการ์ดได้รับไป 7.5 คะแนนด้วยการลงเป็นตัวจริงแล้วก็ทำได้ดีทั้งเกมรับและเกมลุกนะครับส่งผลให้การเดินเกมทางฝั่งซ้ายมีความอันตรายก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังพร้อมกับเสียงปรบมือชื่นชมจากแฟนบอลในถิ่นแอนฟิลด์ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมได้รับไป 6 คะแนนทำได้ดีพอสมควรในการตัดเกมในแดนกลางแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยเดินเกมกดดันใส่ทีมเยือนมากพอ นาบีเกต้าได้รับไป 6 คะแนนสร้างโอกาสให้ทีมน้อยไปซะหน่อยขณะที่การยิงไกลก็ยังทำได้ไม่ดีพอ เคอร์ติส โจนได้รับไป 6 คะแนนพลาดโอกาสยิงให้ทีมขึ้นนำในครึ่งแรกมีบางจังหวะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ทาคุมิมินามิโนะได้รับไป 7 คะแนนครึ่งแรกยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากนักและคุกคามแนวรับทีมเยือนได้ไม่มากพอก่อนที่จะมาเป็นคนยิงประตูหนีห่าง 2-0 ในครึ่งหลังในนาทีที่ 68 และหลังจากนั้นก็เล่นดีขึ้นตามลำดับ ดิโกโจต้าได้รับไป 7.5 คะแนนทำงานหนักและได้รับรางวัลด้วยการเป็นคนหม่งประตูให้กับทีมออกนำ 1-0 ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายการค้าของดาวเตะชาวโปรตุเกสไปแล้ว โรเบโต ฟิร์มิโนได้รับไป 6 คะแนนยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและถอยลงมาเล่นต่ำในครึ่งหลังก่อนจะทำพลาดด้วยการจ่ายบอลไม่ดีในแดนกลางจนถูกคาร์ดิฟซิตี้ยิงประตูตีไข่แตก ต่อไปเราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับ ฮาวิเลียแทนนาบีเกตันในนาทีที่ 58 ได้รับไปถึง 7.5 คะแนน comeback กลับแล้วและก็ซัดประตูให้กับทีมนี้ห่าง 3-0 ด้วยการเอี้ยวตัววอลเล่เสียบเสาสุดงามในนาทีที่ 76 นะครับเรียกได้ว่าวันนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับการเล่นของฮาวิเลียตไม่คิดเลยนะครับว่าจะเล่นได้ดีถึงขนาดนี้ขนาดเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาหลุยส์ ดิอาซแทนเคิร์ติส โจนในนาทีที่ 58 ได้รับไปถึง 7 คะแนนลงแล้วแสดงเห็นถึงความขยันแย่งบอลได้แล้วก็ตบเข้ามาในให้กับมินามิโนะวิ่งเข้ามาซัดยิงโล่งๆนำ 2-0 ในนาทีที่ 68 จัดไป 1 แอสซิสต์ตั้งแต่นัดแรก ดูหน่วยก้านและก็วิธีการเล่นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะจากลาตินอเมริกาสุดยอดจริงๆรับไป 7 คะแนนในการเปิดตัว เจมส์มิลเนอร์แทนมินามิโนะในนาทีที่ 70 ได้รับไป 6 คะแนนลงมาช่วยคุมเกมในแดนกลางไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนัก อดูโรเบอร์สันแทนสมิกัสในนาทีที่ 70 ได้รับไป 6.5 คะแนนลงมาเป็นตัวสำรองด้วยความกระตือรือร้นและเปิดบอลเยี่ยมจนนำไปสู่การได้ประตูที่ 3 ติโอโกอาคันราแทนจอร์แดนแฮนเดอร์สันในนาทีที่ 78 ลงมาแล้วได้ 6 คะแนนลงมาเรียกสภาพความฟิตหลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ส่วนในเกมนี้นะครับทางด้านสื่อของต่างประเทศยกให้ดิโกโจต้านะครับเป็น Man of the Match ในเกมนี้โดยได้รับไป 7.5 คะแนนนะครับก็เรียกว่าเป็นนักเตะที่ขยันนะครับแล้วก็เป็นคนมงทำประตูแรกออกนำให้กับลิเวอร์พูลไป 1-0 นะครับและหลังจากนั้นเราก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับดิโก้โจต้าเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสมควรอย่างยิ่งนะฮะ ไม่น่าห่วงเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยการบาดเจ็บของดิอาซพร้อมยกนิ้วให้กับฮาวิเอเลียตดิอาซไม่หนักเอเลียตจำเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลถอนหายใจด้วยความโล่งอกโดยเชื่อว่าลุยดิอาซไม่ได้เจ็บหนักจากเกมปะทะกับคาร์ดิฟซิตี้ในศึกเอฟเอคัพรอบ 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับพร้อมยกย่องฮาวิเอเลียตที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาพร้อมทั้งแผงฤทธิ์ซัดประตูได้ในทันทีแถมยังยิงแบบสุดสวยอีกด้วย เกมที่แอนฟิลด์นะครับถูกจับตามองเป็นพิเศษเนื่องจากหงส์แดงใส่ชื่อดิอาซเป็นนักเตะใหม่และฮาวิเอเลียตที่เจ็บไปนานถึง 5 เดือนนั่งข้างสนามแถมทั้งคู่ก็ได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นกันหลังถูกส่งลงบู๊แม้ปีกทีมชาติโคลอมเบียจะถูกเหยียบเข่าในจังหวะดวลลูกกลางอากาศกับฝ่ายตรงข้ามแล้วล่วงลงมา มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายในเกมนี้ผมคิดว่าทุกคนคงเห็นด้วยแหละว่าแต่ละประตูล้วนแล้วแต่มีความสำคัญมันเป็นเกมที่ยากแต่รวมแล้วมันเป็นบ่ายที่ดีลุยดิอาซมีแผลและฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อยทุกคนกล่าวต้อนรับเข้าสู่อังกฤษเขาได้แผลดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเขาทำอะไรในเกมแรกของเขาโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่เขาไม่เป็นอะไรมากเขาผ่านบอลให้กับทากิทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเขาบุกขึ้นสูงผมชอบมากเขามีแอสซิสต์แรกและได้แผลแรกผมไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงอะไร ฮาวิเลียตเองโชคร้ายที่บาดเจ็บแต่เขาก็โชคดีที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันกับทีมแพทย์เขาเป็นเด็กที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นและเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่คุณบาดเจ็บแต่เมื่อคุณยังหนุ่มคุณสามารถรับมือกับมันได้และเขาก็ทำได้สำเร็จตอนนี้เขากลับมาแล้วและเป็นเรื่องที่วิเศษมากการทำประตูได้ยิ่งทำให้เขาน่าจดจำมากยิ่งขึ้น ส่วนดิโก้โจต้ากระโดดได้สูงเขากะเวลาได้ดีเขามีทักษะที่สูงมากเขาได้กลิ่นในสถานการณ์นั้นและมีส่วนร่วมในทุกๆอย่างของทีมและเกมแบบนี้คุณต้องการคนที่ยิงประตูแรกและเขาก็ทำให้กับเราได้ในวันนี้ นี่คือตัดเกตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับทั้งหมดทุกคนนะฮะในเกมนี้เรียกได้ว่านะครับโอ้โหเกมในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับด้วยนะครับว่าคาร์ดิฟซิตี้ก็เตรียมพร้อมมาดีจริงๆโดยในครึ่งแรกนะครับเราเจาะเข้าทำหรือว่าเจาะตะข่ายคาร์ดิฟซิตี้ไม่ได้นะครับต้องยอมรับนะครับขอบคุณประตูแรกของดิโก้โจต้านะครับทำให้แผลเปิดและหลังจากนั้นเราก็ขยโยกเข้าอีก2ลูกนะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับจวดพี่น้องจวด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ